ด้านหลังออก
มา
ไม่มีทาง
ที่ดัดไป
ตัดข้างหลัง
เออ
อ่ะ เริ่มก่อน
แค่ตัวโง่ๆบอกฟังนี้ก็ได้
มาทิ้งมือหนึ่งใบ ไลท์แล้วผ่าน
ทิ้งเลยเสร็จคุกก่อน
อย่างนั้นก็มั่นใจว่ามึงจะไม่ขึ้นให้กูอีก
ฝืนหน่อยเนี่ย
ไม่เปลี่ยนแล้วกัน
จะเล็กทุละ
สิ่งมึงขึ้นมือก่อนก็ไม่ค่อยจะดีนะเหี้ยลบมือ เปลี่ยนหนึ่งไปเออแย่กว่าเดิม
เริ่มหลังจั่ว
อืม
ลงไหม
เทปหนึ่งใบสองใบ
กูเราเบื่อไอ้เหี้ยบาโลแม่งดูดไอ้สัส
โอเวอร์ทิก ไม่มาเลย
ไปตีเลยฮะ
เอาปล่อยก่อน
ไปเจอลิสต์ต่างประเทศเขาบอกว่า
ไม่มี
ไม่ต้องไปใส่เพอร์ซนาไลท์ไอ้เหี้ยมึงไม่ได้เพอร์ไอ้สัสมึง
หนึ่งจวน
ก็ถูก
ไปใส่ตัวหาโซยาดีกว่า
เออใช่มึงไม่ได้เปิดหรอก
จวน
โอ้ย
ทิ้งมือหนึ่งใบ
เรื่อง
โอ้โห
ไลท์
โคตรหยามอ่ะ
เตะครับไลท์ถูกเลน
นี่เมีย
เปิดท็อปลง
คิดได้เรื่องอื่นกูยังไม่เจ็บเท่านี้นะสิบเก้า
เพิ่งรอฮึบทิ้งใครดีวะ
เฮ้ย บูทว่ะ
มันก็ต้องเริ่มดึงบูทหมดปะ
อ่ะ ลงคอตบาร์หนึ่งโซหนึ่งขุดหลุมได้ใบหนึ่ง
โซ่ผ่าน
อย่างนี้ดีกว่า ไอตัวที่ขุดมาพลังบวกอีกห้าพันตีนี่แหละกูเล่นกูเล่นแมกโนเลียเพราะมันทำสามเลนเร็วๆได้
มันก็มีแค่นั้นแหละ
แชทหนึ่ง
นี่แหละ ตี
ปล่อยเลย
เฮ้อเฮ้อ
ฟอนต์
กัน
ตี
เออปล่อย
พันเทิร์น
เฮ้ยกูได้ใช้อีกว่ะ
ใช่
ต้องฝืนว่ะ ฝืนหน่อยแล้วกัน
ไม่ต้องฝืนก็ได้
ขอมือหนึ่งใบฮะ ลองคุกนี่แหละ
โซไปดิ
ก็โตอยู่แล้วแหละ
ดูทรงแล้ว
ลงสวัสดไป แล้วก็เทคหุ่นกระป๋อง ขอเข้าคุกอีกไว้ นี่คุกสามจวนนี่สิบห้าเวนนะ
อืม ป้องกัน
ไป
คิดที่อะไรเยอะแยะหกสอง
เดี๋ยวนี้
ปล่อยก่อน พาว
สิบแปด
ปล่อย
ไม่เข้ากันเลย
แปด
เอาเทิร์นแล้วก็จั่วหนึ่ง ทิ้งมือหนึ่งใบ
นี่
ไลท์เป็นแมกโนเลีย ไลท์ทุกเชนถอดโซหนึ่ง
ไม่มี
เปิดท็อปลง
นะสิบแปดผ่าน
เล่นเทคออเดอร์ ควบแน่นล่างวิญญาณถอดโซหนึ่งเสกลงมาหนึ่งใบ
อืม อืม
ชาร์จสอง
พลังบวกห้าพัน
อืม
เนี่ยนั่นแหละแวนตี
ตีชาร์จหนึ่ง
เคาน์เตอร์บัสหนึ่ง
จบ battle ครับเราจบ
เอาไอ้ที่มัน
จบแพทเทิร์นเหรอ
battle ทำเมื่อจบ battle
อ๋อ อ่านผิด คือเขาอ่านผิดเข้าใจว่าเป็นเมื่อตี
ปล่อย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 
ชี้พลังพลังข้าง
เข้าเลย
โอเค
กูก็โดนอยู่
อะหนึ่งไดอะสอง
ชี้พลัง
ของแวนต่อ
ไดฮิลทิกเกอร์
ไปไปไป
วาน
ฟื้นฟูหนึ่งดาเมจพลังให้ ไอหมานี่ ไม่ใช่หมานี่
ไม่มี
โอเคอะเทคแวนเคาน์เตอร์บาร์หนึ่งไอหน้าเดินนี่พลังบวกห้าพันแล้วตีจากแถวหลังได้ ตีสิบแปดเลนสิบห้าเลนยี่สิบอะสิบห้าชกแวนครับสิบแปดแวน
สิบหมื่นห้า
เฮ้ยแวนดิ
ยี่สิบแวน
เข้าเลย
วินได้
เอนเทิร์น
ขีพลังฟอน
ซิทอัพ
สิบเอ่อสิบหกยี่สิบหก
ได้ยินเดอะซิทอัพ โหกูไปหมดแล้ว
นี่สองหน้า
มันมันขังในเกรดสองว่ะ
พลิก
อืม
เอ่อขังกินหนึ่งจวนหนึ่ง
อันเนี้ย
ยี่แปดมาให้ลูกนี้ฟอนต์ให้
อ๋อ มันก็ต้องการ
ยี่สิบสามสามหนึ่งสามได้อะ
มันต้องมีอะไรเด้งขึ้นมือได้แน่ๆเลยผมเลยกล้าลงเซราฟแบบนี้ ปล่อยแวนก่อน
ชิพลัง
โอเค
ยี่แปด
อะหนึ่งได้พลังแวนสองแดม
สามสามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ดสองหมื่นสามคัตตบาร์หนึ่งมันเสกคืนได้สองตัวถูกป่ะ
เขาส่งเดียว
อืม
อะไร
ก็เธอเลือกโจเพอร์โซนาไลท์โจหนึ่ง
มือเราทำไมมันบางอะนะ
อะคัตตบาร์หนึ่งเสกคืน ขอสองใบ
เออ
สิบห้าหกสิบหกแล้ว
เออ
ลดสองแถวหน้า
อืม
สิบแปด
คืนมาหนึ่งเลนอย่างนี้ก่อน
โดดหมดจ้า
ขอบใจ
ให้อยู่แล้ว คนดีเกินกูอะ
อืมปากดี
มีน้องคนนั้นไหม
เออมันได้อย่างนี้ก็ได้อยู่อะลง แล้วก็ถอดโซ่หนึ่ง
มันเท่าไหร่วะ
ไปคืนมาอีกใบหนึ่ง
แวนอยู่ที่ยี่แปดสองที่
จริงๆไอ้หน้าเด๋อมันควรจะอยู่อย่างนี้
อืม
ลงนี้มา
สองได้
โอเคเพื่อตั้งบอร์ดเล่นได้ก็พอวันตีสองหมื่นสามครับ
อ๋อมันก็บวกหมื่นอยู่ดีนี่หว่า
เอาไป
ที่พลังยี่แปด
โอ้ตาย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 โม
ได้หนึ่งสองโอเวอร์เทคครับ
โอ้โห
ไหนว่าตัวสองพันกู
จั่วหนึ่งก่อน
เฮียวีทีเข้ากันหมดเลย
เอาออกจากเกมและใช้เอฟเฟกต์เพิ่มเติม แถวหน้าบวกหมื่นบวกหนึ่งคีฟื้นฟูหนึ่ง damage ไม่ได้ได้จั่ว
เฮ้ยกูถอดบาโลดีกว่าวะเหี้ยกูไม่ได้เพล
ไม่ได้เพอหรอกไอ้เหี้ย
กูตายก่อน
อันนี้ก็ขึ้นมือถูกไหมเพราะไอ้นี่ออกจากเกมไปแล้ว
ไปหาตัวช่วยโซชาร์จดีกว่า
เกมไปแล้ว
กูก็ไม่ใส่ตั้งแต่แรกอะนะ
มันละลายนี้ได้ไข่
เป็น
เอ่อ
ได้
รถสักใบ
หนึ่งคนบวกร้อย
ไข่
สองใบ
ล้าน
ไม่ต้นเกมมันเอามา
อ๋อถ้ามีไอ้นี่คือโยนให้ไอ้นี่
โยนลอย
และไอ้นี่ตีเขาต้องพานหนึ่งโยนให้เพื่อนอีกร้อยล้าน
ใช่ มันคือท่าแห่งความฝัน ที่พี่เอโดนมานะ
เพ้อฝันมาก ๆ ไอ้สัส
เออไอ้เหี้ย
โยนให้ตัวอื่นกันดีกว่า
มันคือความหวัง
อ่ะโยนให้ไอ้หน้าเดินนี่แล้วกันชอบ
อืมก็ไป
โอเค จบ battle counter blast หนึ่งแถวหลังสามใบบวกตัวละห้าพัน
ไข่สองคีย์แล้วเนี่ยอยาก
เออ มีคีย์ด้วยเนาะก็โยนให้หน้าเดินนี่ไปแล้วกัน
คีย์
เผื่อมันไม่มี PG สิบห้า van เฮ้ย มันต้องเป็นยี่สิบห้าแล้วดิกูได้
เดี๋ยวนะไอ้เหี้ย
ได้ over trig
ทั้งพริกทั้งปึกเลยนี่หว่า
ยี่สิบแปด
เออ
เล่นไงวะเนี่ย
หมื่นสองหมื่นสามหมื่น van สามหมื่น
สัตว์เหี้ยอะไรเนี่ย
สองหมื่น
มันลดน้อยลงเรื่อยๆแล้วว่ะ
โอ้ no
หมื่นหมื่นห้าหมื่นห้า
อ๋อไม่ใช่ด้วย
หมื่นห้าสองหมื่น
โอ้
แทงแม่งรัวๆ
เริ่มดอก
ตาย
สารภาพมามือมึงมี PG ไหมกูว่าเลยโอ้ยสัส
ใช่ จะเก็บไว้ให้มันใบเดียว
กูว่าเลย ดีนะกูเอาไอ้ข้างๆนี่แทงเข้าไปก่อน
กูไม่เอาไหนเหี้ยเต็มมือเลยสัสโต้ผ่าน